จังหวัดจันทบุรี สถานีพัฒนาที่ดินจันทบุรี ร่วมกับศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จัดงานวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน Soils where food begins ที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาอ่าวคุ้งกระเบน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลคลองขุด อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี นายมนต์สิทธิ์ ไพศาลธนวัฒน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นประธานเปิดงาน วันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ภายใต้แนวคิด อาหารก่อกำเนิดเกิดจากดิน Soils where food begins ทั้งนี้ตามที่สหภาพวิทยาศาสตร์ทางดินนานาชาติได้มีมติทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายรางวัลนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม ตั้งแต่วันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า แด่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร รัชกาลที่ เก้า เป็นพระองค์แรกของโลก และองค์การสหประชาชาติได้ประกาศรับรองเมื่อวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันดินโลก โดยได้มีการบรรจุในปฏิทินปฏิบัติงานขององค์การสหประชาชาติอย่างเป็นทางการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นต้นมา และในวันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี ประเทศสมาชิกองค์การสหประชาชาติกว่า สองร้อย ประเทศ จะจัดงานวันดินโลกพร้อมกัน เพื่อเชิดชูพระเกียรติในฐานะที่ทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์ดินเพื่อมนุษยธรรม และเป็นวาระในการกระตุ้นให้ทั่วโลกจัดกิจกรรมเพื่อสร้างการรับรู้และความตระหนักในความสำคัญของทรัพยากรดิน และร่วมกันดูแลรักษาจัดการดินอย่างยั่งยืน เพื่อนำไปสู่ความมั่นคงทางอาหาร และการขจัดความอดอยากหิวโหย ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนขององค์การสหประชาชาติ การจัดงานวันดินโลก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดจันทบุรี มีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ พร้อมด้วยหน่วยงานภาคีเครือข่าย ทุกสังกัดในจังหวัดจันทบุรี ร่วมกันจัดงานวันดินโลกขึ้นในวันนี้ เพื่อน้อมรำลึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และเพื่อเชิดชูพระเกียรติยศ ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมาย ประกอบด้วยนิทรรศการวันดินโลก น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร นิทรรศการเทคโนโลยีงานพัฒนาที่ดิน นิทรรศการหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริการตรวจวิเคราะห์ดิน เพื่อตรวจวิเคราะห์หาธาตุอาหารในดิน การจำหน่ายสินค้าตลาดนัดเกษตรอินทรีย์และสินค้าคุณภาพ News24 สมนึก วิสุทธิ์ ภาพข่าว สุกัญวลี สุวรรณ รายงาน